สวัสดีครับวันนี้มหาชนีนะครับก็จะมาแนะนำแล้วก็ใช้ไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับล่าสุดผมก็ยังไม่ได้แกะมาเสียบเลย เนี่ยนะครับปลั๊ก ก็คือตัวเตารีดนะฮะที่ทาง Anitech นะครับ เขาให้เราทำ group deal ราคาพิเศษนะฮะไม่ถึงพันประกัน สอง ปีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของการประกอบก่อนนะฮะ การประกอบของเขาปกติมาเขาจะมาเป็นแบบนี้ อันนี้ออกก่อน อึ๊บ ตัวนี้จะออกมานะครับจะเป็น ตัวแท่งเหล็ก นะครับที่ สามารถที่จะพับได้เหมือนขาตั้งกล้อง มาเป็นแบบนี้สองอันนะฮะ เราก็ขยายมันตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เสียบไป ที่ด้านข้าง นะฮะ เสียบให้แน่นๆลึกๆนี่นะครับถ้าเสียบลึกมันก็จะ มันจะแน่นแน่นหนานะครับ ประมาณนี้เห็นนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ปรับระดับของเขานะครับ ให้ได้ระดับที่เราต้องการ ของเขาจะมีชิ้นส่วนแบบนี้ นะฮะชิ้นส่วนแบบนี้มาให้ด้วย อยู่ในกล่อง เราก็ แกะผ้าออกมาตัวนี้เป็นที่รองผ้านะฮะ แกะผ้าออกมา แล้วเราก็ ตรงนี้ปุ๊บ เสียบตรงนี้เข้าไป นะครับ เสียบเข้าไปทั้งหมดสี่อัน หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใส่ผ้ารองเหมือนเดิม ใส่ง่ายๆฮะ อันนี้คือสถานการณ์บ้านปกตินะครับ จะรกๆแบบนี้นะฮะถ้าใครมีเด็กก็จะ รู้ดี หลังจากนั้นนะครับเราก็ปรับระดับของเขานะครับให้ได้แบบเราที่เราต้องการ นี่นะครับคือตัว รองรีดนะฮะ ตัวรองรีดใส่เข้าไปเรียบร้อย ก่อนนะครับอ๋อก่อนที่จะเสียบปลั๊ก ผมจะมี ตัวที่ใส่น้ำ นะฮะ เราก็ใส่น้ำเข้าไปหมุน ด้านล่างนะฮะ แนะนำนะครับน้ำที่ใช้นะครับ ควรจะเป็นน้ำกรองนะฮะ เพื่อป้องกันพวกตะกันมาเกาะ ยืดอายุการใช้งานนะฮะน้ำกรอง น้ำขวดหรือว่าน้ำที่ กรอก ลิตรละบาทอย่างนี้นะฮะ ใส่เข้าไป นี่ปลั๊กของเขานะครับเป็นหัวกลม ขางอนะครับเป็นหัวงอสิบหกแอมป์ เดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กก่อนนะฮะ โอเค เสียบแล้วนะครับ ด้านล่างนะครับ จะมีไฟ สี สีส้ม เราก็เปิด เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ให้เป็นคัตตอนก่อน อ่า กลางแบบนี้เลย ตรงนี้จะมีถุงมือของเขาแถมมาให้ด้วย เราก็ใส่ได้นะฮะ นี่นะครับ ก็ทำนี่นะฮะ รีดเข้าไป ก็เสื้อยืดนะครับ ก็จะรีดง่ายๆ ตรงนี้เราก็แค่กางนะครับ แล้วก็ให้ไอ้น้ำเขาไปคลายยับครับผมจะเอาไปให้ดูนะฮะ เสื้อนะครับ แบบเสื้อยืด ก็จะคลายยับ นี่นะฮะ จากไอน้ำความร้อนนะฮะ เดี๋ยวจะลองเสื้อที่เป็นเสื้อ เสื้อเชิ้ตนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ มาลองเสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ จากยูนิโคง่ายๆเลย ปกติคือมันจะยับนะฮะ รูปๆแค่นี้เองนะฮะ มันจะเรียบเลยนี่ครับ เดี๋ยวเอาไปให้ดูเมื่อกี้เสื้อยับนะฮะ ก็จะเรียบ หมายถึงว่าเรียบพอที่จะออกไปข้างนอกแล้วไม่อายใคร มันไม่ได้เรียบแบบว่าเป็นกลีบเป็นอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ว่าเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ จากปกติที่ยับ หรือใครที่แบบว่าจะรีบๆนะครับ ง่ายๆก็เอาไม้แขวนเสื้อมาแขวนเลยก็ได้ฮะ ไม่ต้องไปกาง หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็แค่นี้ครับ อันนี้ให้ดูก่อนนะฮะ นี่ครับยับประมาณนี้ ครับ คร่าวๆก็จะเรียบขึ้น ใส่ได้แบบว่า เร็วๆนะครับ เร็วๆรีบๆ หลังจากนั้นนะครับ ตัว เครื่องรีดผ้าตัวนี้นะครับ ยังสามารถที่จะถอดออกมานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเตารีดที่ ใช้งานตามปกติ ก็คือสามารถที่จะ วางเสื้อผ้า ได้ปกติเหมือนเรารีดผ้าธรรมดาทั่วไป ก็ใช้ตัวนี้ นี่นะฮะ เรื่องกระดุมเรื่องอะไรไม่ต้องไปหลบมันเยอะนะฮะ นี่นะครับ สาธิตการใช้งานประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมา ซื้อกรุ๊ปดีลของเราได้ในราคาพิเศษนะครับ ขอบคุณครับ